ปิ่นเลอลักษณ์แจงดราม่าต้อมรัชนีกรยันไม่เคยทำคนไข้ตายสอง ศพ ปิ่นเลอลักษณ์แจงดราม่าต้อมรัชนีกรฟ้องห้าสิบล้านยันไม่เคยทำคนไข้ตายสองศพจ่อฟ้องกลับหากทำให้เสียหายวันนี้ ห้ากรกฎาคม หกสิบเจ็ด นายมนชัย จงไกรรัตนกุลหรือทนายแก้วรองประธานคณะกรรมการเผยแพร่กฎหมายสภาทนายความพร้อมด้วยปิ่น พิศพันธ์ศรีชัยยันผู้บริหารโรงพยาบาลเลอลักษณ์ตั้งโต๊ะแถลงถึงกรณีที่ต้อม รัชนีกรพันมณีได้มีการแถลงถึงการทำศัลยกรรมใบหน้าและเกิดความผิดพลาดส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตโดยจะมีการฟ้องทางโรงพยาบาลเลอลักษณ์จำนวน ห้าสิบ ล้านบาทปิ่นระบุว่าทางโรงพยาบาลเลอลักษณ์เปิดมากว่า ยี่สิบเจ็ด ปีมีใบอนุญาตเปิดสถานพยาบาลจากกระทรวงสาธารณสุขอย่างถูกต้องและมีการคัดกรองแพทย์อย่างละเอียดมีการตรวจประวัติแพทย์ทุกคนตามหลักการก่อนจะรับเข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลส่วนในเคสของคุณต้อมมีการแก้ไขที่เยอะมากๆจนไม่มีแพทย์คนไหนรับเคสแต่ด้วยนพพานพเมพินันมีฝีมือระดับประเทศจึงรับทำให้หลังจากทำศัลยกรรมเสร็จทางคุณต้อมก็มีการพูดคุยกับตนปกติชมว่าหมอทำเก่งภายในสองอาทิตย์ก็สามารถกินชาบูหมูกระทะได้แต่หลังจากทำศัลยกรรมไปได้สักพักก็มีการออกมาพูดว่าหลังจากทำศัลยกรรมมาแล้วหน้าผิดรูปเคี้ยวข้าวไม่ได้กรอบหน้าด้านข้างเกิดความผิดปกติและยังบอกอีกว่าแพทย์ที่ทำการผ่าตัดให้ตนเคยผ่าตัดผิดพลาดทำคนตายมาสองศพซึ่งการที่คุณต้อมออกมาพูดแบบนี้ถือเป็นการดิสเครดิตทางโรงพยาบาลและแพทย์ที่ทำการผ่าตัดอยากถามว่าทำไมถึงออกมาพูดเช่นนั้นเพราะหลังศัลยกรรมเสร็จก็ยังพูดคุยปกติและชมแพทย์ว่าเก่งทางด้านทนายกฤษสมุทรโคตาอธิบายเพิ่มเติมถึงคนไข้สองเคสที่เสียชีวิตว่าในขณะนั้นแพทย์พานพทำงานอยู่ที่คลินิกตัวเองเคสแรกเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะนั้นคนไข้มีภาวะแพ้ยาสลบในขณะนั้นยังไม่ได้มีการผ่าตัดพอวิสัญญีแพทย์ให้ดมยาสลบคนไข้มีอุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจึงตัดสินใจนำส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นมีการวินิจฉัยว่าคนไข้แพ้ยาสลบหมอชี้แจงว่าเป็นจากกรรมพันธุ์ถือเป็นเหตุสุดวิสัยทางญาติไม่ติดใจเอาความต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการผ่าตัดเสร็จสิ้นจิ้นแว่นระหว่างพักรักษาตัวชีพจรคนไข้ไม่คงที่ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลหมอชันสูตรสาเหตุระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตไม่ได้เกิดจากการผ่าตัดแต่พบเลือดออกในช่องท้อง หนึ่งพัน ซีซี ปีกมดลูกด้านซ้ายมีเลือดข้างแพทย์วินิจฉัยว่าซีสแตกในรังไข่ซึ่งคนไข้เองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นซีสในขณะนั้นญาติของผู้เสียชีวิตมีการฟ้องร้องแต่ด้วยผลชันสูตรที่ชัดเจนมีการไกล่เกลี่ยกันในชั้นศาลและถอนฟ้องในที่สุดในส่วนของต้อมที่แจ้งความดำเนินคดีมีการฟ้องหนึ่ง โรงพยาบาลเลิกสองคุณปิ่นสามนาวาตรีนายแพทย์กิติศักดิ์ผู้บริหารโรงพยาบาลเลอลักษณ์และสี่นายแพทย์พานพหมอที่ทำการศัลยกรรมฟ้องหลักๆคือการผ่าตัดไม่ได้มาตรฐานส่งผลให้หน้าไม่ได้รูปหน้าเบี้ยวปากชาเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านบาทโดยแบ่งเป็นสิบล้านบาทแรกค่าเสียหายทางด้านร่างกายสิบล้านบาทที่สองค่าความเสียหายทางด้านจิตใจและสามสิบล้านเป็นค่าขาดรายได้ปีละสามล้านระยะเวลาสิบปีอีกทั้งยังมีการอ้างใบรับรองแพทย์อ้างว่าสกรูไทเนียมแทงไปโดนเส้นประสาทซึ่งในส่วนนี้คุณปิ่นได้แย้งว่าถ้าโดนเส้นประสาทจริง ปากจะตกกินอะไรก็ไหลออกจากปากอันนี้ยังไม่เห็นว่าพิการตรงไหนส่วนเรื่องฟันคุดที่ต้อมบอกว่าไม่มีการผ่าออกให้ทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งคุณปิ่นตอบประเด็นนี้ว่ามันเป็นเรื่องของเขาเองที่ต้องผ่าฟันคุดออกและไม่เข้าใจว่าเกี่ยวพันกับมะเร็งยังไงปิ่นยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่าสำหรับสัญญาที่มีการเซ็นกันทั้งสองฝ่ายระบุไว้ชัดเจนในหัวข้อที่สองว่าโรงพยาบาลจะเป็นผู้รีวิวเคสซึ่งส่วนมากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์และดาราและข้อที่เจ็ดคือดาราหรืออินฟลูต้องลงคลิปเองเป็นการรีวิวการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในการทำศัลยกรรมโดยคลิปที่เป็นเหตุที่ทำให้คุณต้อมไม่พอใจขณะนั้นทางฝ่ายการตลาดได้เอาคลิปรีวิวของคุณต้องไปลงและตนเองเพิ่งไปเห็นทีหลังและได้สั่งให้ลบออกไปแล้วในระยะเวลาอันสั้นแต่ทางคุณต้อมบอกว่าคลิปรีวิวนั้นอยู่นานซึ่งตอนนี้คลิปนั้นก็ไม่มีปรากฏแล้วและที่ต้อมกล่าวอ้างว่าในขณะที่ตนเองอยู่ในห้องผ่าตัดและดมยาสลบหมอที่ทำการผ่าตัดแอบส่องเพราะนั้นปิ่นระบุว่าทางหมอและพยาบาลที่ทำการผ่าตัดจะต้องมีการเตรียมตัวและเตรียมห้องผ่าตัดก่อนทำการผ่าตัดประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งและต้องมีการคลีนทั้งตัวซึ่งยืนยันว่าขณะนั้นไม่สามารถออกไปไหนได้แน่นอนส่วนตัวคุณปิ่นรู้สึกเสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกฝ่ายมีการพูดพาดพิงถึงโรงพยาบาลบอกว่ามีหมอทำคนตายสองคนซึ่งส่งผลกระทบเป็นอย่างมากกับโรงพยาบาลตอนนี้มีคนไข้วางเงินมัดจำเงินค่าศัลยกรรม หนึ่งแสน บาทจากค่าทำทั้งหมดหนึ่งล้านบาทขอเงินคืนไม่ขอทำกับทางโรงพยาบาลในส่วนตรงนี้คุณต้อมจะเยียวยาอย่างไรด้านทนายแก้วพูดปิดท้ายว่าตอนนี้ตามสัญญาที่มีการเซ็นในการรีวิวยังคงมีอยู่ยังไม่เป็นโมฆะและยังไม่ได้ถูกบอกเลิกสัญญาซึ่งในกรณีนี้จะต้องมีการดูอีกครั้งว่าจะฟ้องกลับหรือไม่ส่วนในเรื่องของอาญาจะต้องมีค่าเสียหายที่อีกฝ่ายทำให้โรงพยาบาลเสียชื่อเสียงซึ่งจะต้องมาพิสูจน์ตามพยานหลักฐานไม่ใช่การประจานผ่านโซเชียลยืนยันว่ามีแนวทางการต่อสู้แน่นอนต้องไปสู้กันที่ชั้นศาล